สวัสดีจ้า มื้อนี้อุ้มก็พามาเบิ่งบ้านสวนอยู่สุพรรณเด้อจ้า เพิ่นตองกะตัดหญ้า มาตัดหญ้าคือเก่าเด้อจ้า โดนๆมาเที่ยหญ้าขึ้นตัดนำก็บ่ทันเด้อจ้า ก็เอาบรรยากาศยามเช้าอยู่สวนอยู่สุพรรณมาฝากเด้อจ้า ต้นไม้ ต้นบักพร้าวก็กำลังใหญ่แล้วเด้อจ้า ต้นบักสีดาพันธุ์แตงโมเด้อจ้ะ กำลังเป็นหมากน้อย อุ้มเอาดอกลีลาวดี ดอกสีชมพูมาปลูกเป็นดอก กำลังเป็นดอกเลยจ้ะ กำลังงาม สีชมพูงามงาม บ่ได้มานาโดนบักม่วงลอยเป็นหมากเด้อจ้ะ อันนี้บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเด้อจ้ะ กำลังแก่เด้อจ้ะ เป็นได้สอง สองสามงวดติตัวนี้ ได้กินสองสามเที่ยแล้วเด้อจ้ะ อืม หมากกำลังแก่เลยเด้อจ้ะ ดกดีเด้อจ้ะ ต้นน้อยๆ อุ้มรดน้ำไว้มันก็เลยเป็นอีกเด้อจ้ะ เป็นนอกฤดู บรรยากาศบ้านสวนอยู่ทุ่งนาเด้อจ้ะ อยู่สุพรรณ ดอกไม้อุ้มมาปลูกไว้ก็เป็นดอกคือกันเด้อจ้ะเนี่ย ดอกลีลาวดีสีชมพูเด้อจ้ะ ได้มาจากตากฟ้า ขอพันธุ์เพิ่นมาเด้อจ้ะ ลมเย็นสบายเด้อจ้ะ อากาศก็เริ่มเย็น ท้องฟ้า บักม่วงแก้วขมิ้นเด้อจ้ะ จะเป็นหมากแล้วก็กำลังเป็นดอกก็มีเด้อจ้ะ เพิ่นของกำลังตัดหญ้า ดกเลยเด้อจ้ะ แก้วขมิ้นกำลังกินส้มแซ่บ อู้ทางผีแฮงดก ทางผีดกบักคักเลยเด้อจ้ะ ป๊าดโถ ป๊าดตองทางนี่มาดกแท้ บ่ได้มาโดนป๊าดบักม่วง ดกคักเลยเด้อจ้ะป๊าดพุ่นแหม เพิ่นสองกำลังตัดหญ้า หญ้าหกแห้ง ป๊าดทางพุ่นนกเต็มทุ่งนาเลยเด้อจ้ะ ขึ้นไปเบิ่ง